สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ เช้านี้แม่น้อยก็ทำความสะอาดดูแลเด็กๆเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารตื่นแต่เช้ามาเอาอาหารให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้ค่ะแม่น้อยก็มาอัปเดตน้องใบ น้องบุญกฐินนะคะ น้องบุญผ้าป่า แล้วก็น้องบุญโฮมนะคะ ซึ่งนี้ เช้านี้ก็ให้เขาได้กินอาหารนะคะ โอ้โห กินแล้วก็ หยอกล้อกันนะคะ กินเยอะมากค่ะ กินเยอะมากค่ะ แม่น้อยก็เลยนำความน่ารักของเด็กๆมาฝากนะคะ เนี่ยค่ะ กินอิ่มก็มีหยอกเล่นกันในกรงนะคะ แม่น้อยก็ให้ออกมาเล่นข้างนอกแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่า แม่น้อยต้องไปดูแลพี่ๆกรงใหญ่ด้วยนะคะ ไปดูแลพี่บุญหลาย พี่บุญอุ้ม แล้วก็ ต้องไปป้อนยาพี่บุญส่ง แล้วก็พี่บุญหนุนนะคะ ซึ่งไปทำหมันมานะคะแม่น้อยก็ยังได้ป้อนยาเหมือนเดิมค่ะ เช้าเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ น้องๆก็ยังกินอยู่ค่ะ โอ้เทให้เยอะมากเลยค่ะ แม่น้อย มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังว่า อาจจะมีข่าวดีนะคะว่าแม่น้อยอาจจะได้ทำกรงยักษ์นะคะ มีท่านผู้ใหญ่ใจดีให้ทำกรงยักษ์นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงแบบไหนนะคะณตอนนี้แม่น้อยก็ มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือถ้าท่านใดจะเมตตาอาหารเปียกของหมิวน้อยที่มาจากปั๊มได้นะคะ น้อง บุญกฐิน น้องบุญโฮม แล้วก็น้องบุญผ้าป่านะคะ ท่านใดจะเมตตาอาหารเปียกได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยปักหมุดให้นะคะ เด็กๆยังคงต้องการอาหารอยู่นะคะ ได้โปรดเมตตาหนูด้วยค่ะ แม่น้อยขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ท่านเอ็นดูเด็กๆค่ะ แม่น้อยก็ไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อให้เด็กๆนะคะ เพราะว่า คือเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ เด็กๆเพิ่มขึ้นเยอะค่ะ ทรายแมวก็ต้องการอยู่นะคะ เนี่ยค่ะหลังจากนั้นแม่น้อยก็มาดูแลพี่ บุญชูนะคะ พี่บุญชูอยู่ในกลุ่มของอยู่ในกรงของน้องบุญมาบุญพา อยู่กับน้องบุญเงินค่ะ น้องบุญเงินนะคะ น้องบุญถมบุญถึงแล้วก็บุญทองนะคะ ซึ่งกรงนี้ก็เป็นหมิวน้อยนะคะหมิวน้อยนะคะที่ รับมาจากอุดรนะคะ ที่เขาจะเอาไปทิ้งเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้ค่ะ มีการขู่น้องด้วยนะคะ มีการขู่น้องขู่เพื่อนด้วยนะคะ น้องบุญเงินค่ะ เนี่ยค่ะแม่น้อยถึงบอกว่า เมื่อวานนี้นะคะแม่น้อยขอทรายแมวขออาหารเปียก ก็ยัง ได้ไม่พอนะคะ ได้ไม่เพียงพอกับเด็กๆนะคะ เพราะว่า ต้องได้ซื้อทรายแมว เพิ่มขึ้นอีกเยอะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเด็กๆมาเพิ่มนะคะ ยังไงก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านค่ะ ผมก็แบบว่า กินเด็กๆโตก็กินอาหารเม็ด ได้นิดได้แล้วนะคะ แต่ว่าเรามีหมิวน้อยมาอีกค่ะ ต้องได้ซื้ออาหารเปียกเพิ่มอีกอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้อยก็ มีเรื่องรบกวนประมาณนี้ค่ะ อีกเรื่องนึงก็คือแม่น้อยก็ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ท่านเมตตาให้แม่น้อยได้จ่ายค่างวดรถในครั้งนี้ค่ะ ขอให้บุญกุศลที่ท่าน ได้ทำในครั้งนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณในความเมตตา ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาในเรื่อง อาหารแล้วก็ทรายแมวในส่วนที่ได้มานะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพออย่างนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ บุญกุศลนี้ก็ขอให้แผ่ไปถึงทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยค่ะ วันนี้แม่น้อยก็เอาเด็กๆค่ะออกมาเล่น ให้เดินเล่นออกจากกรงนะคะก็เดินมาดูพี่ๆนะคะ ผ่อนคลายบ้างอย่างนี้นะคะ ได้เล่นกับแป๊บได้เล่นด้วยกันแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าแม่น้อยต้องมาเคลียร์เรื่อง ดูเกี่ยวกับราคาเหล็กอะไรก่อนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ ย้ายเด็กๆนะคะ ไปไว้ในกรงค่ะ ในกรงใหญ่ที่จะสร้างใหม่นะคะ โปรดติดตามใน EP หน้านะคะ ท่านใดอยากรู้ความคืบหน้าหรืออะไรไงก็ติดตามในช่องบ้านสามบุญด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องบุญอะไรคะเนี่ย ที่กินอยู่เป็นบุญกฐินนะคะ <laughs> น้องบุญกฐินจะสีเข้มๆนะคะ น้องบุญโฮมจะสีอ่อนๆนะคะ ส่วนน้องบุญผ้าป่าก็สีอ่อนแต่ว่าจะมีลายข้างหน้านะคะเนี่ยจะเป็นเด็กๆในกรงของพี่บุญชูค่ะ มามองน้องๆนะคะ ได้กินอาหาร ทุกตัวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาดูน้องๆเล่นนะคะ ตัวเองโตแล้วนะคะ <laughs> มีขู่น้องด้วยนะคะ น้องบุญเงินค่ะ มีขู่น้องด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไปมาเดี๋ยวก็ชินนะคะ เดี๋ยวก็ชินค่ะ เดี๋ยวก็รักกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ยังแปลกๆหน้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้แม่น้อยก็จะออกเดินทางนะคะ ออกเดินทางไปดู เรื่อง เหล็กหลายอย่างค่ะหลายอย่างค่ะ แต่ว่าจะต้อง ได้เคลียร์เด็กๆก่อน แล้วก็ทำคลิปก่อนอย่างนี้นะคะ บางวันก็ยุ่งยุ่งยุ่งจริงค่ะ บางวันค่ะ ได้แค่คลิปเดียวก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า บางที ถ้าจะทำเร็วๆมันก็อาจจะ มีคลิปที่ไม่สวยอย่างนี้นะก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กข้างบ้านค่ะ เขาเล่นกันแม่น้อยก็เลยถ่ายความน่ารักมา ให้ทุกท่านได้ชมค่ะ <laughs> เป็นแมวส้มกับแมว ขาวดำนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ